ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับเซียนฟลุ๊กที่สนามชนโคยี่ในวันอังคารที่หนึ่งตุลาคมนี้นะครับเริ่มเดินไม้กันเลยนะครับ มีสามคู่เอกมันมันมาทุกคนรับฟังข้อมูลชัดๆจากทีเด็ดเซียนฟลุ๊กนะครับเริ่มจากคู่เอกตัวแรกกันเลยนะครับโคโนตูดแดงแสงอาทิตย์ลูกกองทัพไทยตัวนี้ก็อายุเก้าปีทายาทตูดแดงแสงอาทิตย์นะครับตัวนี้ชนะมาแล้วสามไฟล่าสุดชนะนครตรังยี่สิบสี่นาทีจนเรื่อยๆคลาสสิกขึ้นห้อยขึ้นปังดีนะครับ ปอกว่าโคโนดปูนซับนักลาเนื้อพยักหรือว่าไอมาโชตัวนี้ก็เห็นขาดหน้าขาดตากันมาแล้วนะครับตัวนี้อายุเก้าปีชนะมาสามไฟล่าสุดชนะทามิรัมจนกรอบเกลือง ตัวนี้เสียนพวกไอไปทางโคโนดปูนซับนักลาพยักมาโช ส่วนโคเอกโคที่สองนะครับโคลังซาดชายาเอกเจ้าเมืองยอดหรือว่าข้าวเทวาตัวนี้อายุเจ็ดปีชนะมาหนึ่งไฟชนะยี่ในมาสิบสามนาทีชนแทงเรื่อยๆนะครับ วายหัวดีตัวนี้นะครับแทงเจ็บนะครับ ปอปโคนินพยักเจ้าเซียนนะครับหรือว่ายอดนักสู้ตัวนี้เป็นหัวดาวรุ่งนะครับชนเรื่อยๆแทงนะครับคุณนี่เสียนพวกหายไปทางโคนินพยักเก้าเซียนนะครับหรือว่ายอดนักสู้ตัวนี้วางกับเบอร์ใหญ่ๆดีสุดๆวงในบอกว่าต่อเช้าอัดตุราคานะครับ ส่วนโคเอกโคที่สามโคแดงงามแส้นเลี่ยมกองดาราชัยหรือว่าไอนาเดนนะครับตัวนี้ชนเรื่อยๆแทงเข้าซ้วยนะครับพอกว่าโคนินพยักยอดนำใจหรือว่าไอนินจานะครับตัวนี้ชนเลียมัดควัดโตครับคอต่อข้างนะครับตัวนี้ได้ ตัวได้ครับเข้าฮิตหนึ่งนะครับ ไม่มากไม่มากคู่นี้เสียลูกไอใบดังโคแดงงามเส้นเลี่ยมกองดาราชัยหรือว่าไอนาเดนนะครับส่วนใครชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารในวันถัดไปเพื่อเป็นกำลังใจให้เซียนฟลุ๊กด้วยนะครับ